สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมาคุยเรื่องใกล้ตัวที่สำคัญสุดๆ นั่นก็คือ การกินดี ครับไม่ว่าคุณจะเป็นวัยรุ่นวัยทำงานหรือผู้สูงอายุการเลือกกินอาหารที่ดีมีผลต่อชีวิตเราทุกคนจริงๆนะครับ การกินอาหารที่มีประโยชน์ช่วยให้ร่างกายแข็งแรงมีพลังงานเต็มที่พร้อมลุยทุกกิจกรรมในแต่ละวันแถมยังช่วยลดความเสี่ยงของโรคต่างๆได้อีกด้วยครับ สำหรับน้องๆวัยเรียนก็ช่วยให้สมองปลอดโปร่งเรียนรู้ได้ดีขึ้น ส่วนผู้ใหญ่และผู้สูงอายุก็ช่วยชะลอความเสื่อมของร่างกาย และมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นครับ หลักการกินดีไม่ได้ซับซ้อนเลยครับ แค่เน้นความหลากหลายครบห้าหมู่และกินในปริมาณที่พอเหมาะไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไป ลองเพิ่มผักผลไม้หลากสีสันในทุกมื้อลดอาหารแปรรูปน้ำตาลสูง และไขมันทรานแค่นี้ก็เห็นผลแล้วครับ เริ่มต้นง่ายๆด้วยการดื่มน้ำเปล่า ให้เพียงพอในแต่ละวัน และพยายามทำอาหารกินเองที่บ้านบ่อยขึ้น เพื่อควบคุมส่วนผสม และปริมาณโซเดียม ลองชวนคนในครอบครัวมาช่วยกันเลือกซื้อวัตถุดิบสดใหม่ และทำเมนูสุขภาพด้วยกันสิครับ เป็นกิจกรรมที่สนุกและได้ประโยชน์ทั้งบ้านเลย จำไว้ว่าการกินดีคือการลงทุนเพื่อสุขภาพที่ดีในระยะยาวครับ ไม่ต้องเครียด ไม่ต้องอดแค่เลือก ให้เป็นกินให้พอดี มาเริ่มต้นสร้างนิสัยการกินที่ดีไปด้วยกันนะครับ เพื่อชีวิตที่มีความสุขและแข็งแรงในทุกๆวัน